สวัสดีแล้วก็สวัสดีพแมเพีพน้องทางสองลาวไทยเฮาหรือว่าพน้องเฮาอยู่ต่างประเทศที่ติดตามนะครับชมส่งบุญตาบาบุญองเมื่อนี้การมาพบครัวก,กับบาบุญตาคือเก่าพน้องเลยเมื่อนี้กบบาบาบุญตามีเวลาบางๆเนี่ยพน้องเลย FC มาแต่ตรงเห็นพน้องเลยส่วนบาบุญตามาเที่ยวแก่งอรองพีน้องอยู่ที่เซนลานองบ้านเฮาพน้องเลยเพราะว่าขจ้าส่วนบาบุญตา ให้มาเที่ยวครัวไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยสาวบ้านอลองเฮาเฮ็ดพี่น้องมาได้ก็พาติดตามสนุกันเลยพ่น้องอยสวัสดีสวัสดีเออสวสีสได้ไนาะเออมาคําพังโดยชีวิตเด้อดยเยร้าง่อง YouTube อยู่บๆอายส้างช่อง YouTube อยู่ได้ช่องอาย YouTube ชีวิตเตหนือลาวนอตๆ เอาเพนองเอฟซีทางบ,าบ่าวมันตาฝากกดติดตามให้เพื่อนในเด้อพี่น้องเลยบา่บาวบ่าวคำพังคนชูชีวิตนเนาะเอาเพน้องเลยตอนนี้กบาบ่า,า,บาวมันตาทำเลยพี่น้องเลยทางเอฟซีคงณบ่าวมันตาส่วนบ่าวมันตามาเที่ยวเที่ยวขั่วไม่ไฟเพน้องเลยอยู่ที่แก่งอลองพี่น้องกาบ่าวมันตากระซิบพากให้พ่อแม่พี่น้องพากติดตามสองเพื่อนในเด้อพี่น้องเลยบ่าวคำพังคนชูชีวิตเนาะแน่นแน่นพากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนแนนาเด้กา พี่น้องกันพี่น้องเลยเอ้าขอบคุณตลอดเลยพี่น้องเลยโอเคพี่น้องตอนนี้กาบบางตากาไก่ชิฮอดจุดเลยพี่น้องเลยจุดครัวพี่น้องมือนี้เหาก่าซีมาเที่ยวพี่น้องเลยสองคนพี่น้องเอฟซีส่วนบางตามาเที่ยวอยู่ที่ครัวแกงอลองพี่น้องเลยเซเลนองพี่น้องครัวตัวนี้ก็คือเหงาี่สุดใน สนับบดบานเฮาพี่น้องเลยตอนนี้บรรยากาศยามตอนเที่ยงเลยพี่น้องเลยบานแตามาเที่ยวพี่น้องโเซเลนองพี่น้องเลยเซเลนองบ้านแก่งอาลองพี่น้องอยู่นี่กะมีครัวพี่น้องเลยครัวข้าวเ,เห็ดฮากาแล้วเดือนเดือนหนึ่งพี่น้องเลยข้าวเ,เห็ดนี่ได้ตอนนี้เฮากะสิมาเที่ยวตอนเที่ยงพี่น้อง ทาง FC ทางดงเฮนส่วนบราผมตามาเที่ยวเพียงหน่อยอยูที่ขัวาา่วไม้ไผ่แก่งอลองบ้านเฮาพี่น้องบรรยากาศอยู่ที่แก่งอลองพี่น้องเลยอยู่ที่แก่งอลองพี่น้องเลยเซิรนเที่ยวพี่น้องขั่วไม้ไผ่พียงหน่อยยาวที่สุดในโซบปาราพี่น้องเอยมาพี่น้องมาเตรียมต้องกันพี่น้อง น้องพี่น้องเลยเส้นหักเที่ยงหักโจมตีพี่น้อง เอาพี่น้องตอนนี้กะเอาการเซฟเ็กกลับบ้านพี่น้องเว้ยกว่าเอฟซีเต็งเพนมาส่วนเบาค่ามาส่วนเบาตาพี่น้องเวยมาเที่ยวยูทีแกงอลองมาเที่ยวขาเจ้าอยากขับเบิร์ขับชมพี่น้องเว้ยยูทีขัวเมตไทยแกงอลองบ้านหอมพี่น้องเว้ยมือนี้เอากลมาส่งคนพี่น้องเว้ยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเว้ยตอนนี้กับเบาตากับทำงานกับเกฟเล็กบ้านก่อนพี่น้อง กินหนามาเจอก็ไม่พี่น้องเอ้ยขอาพาคุณแม่พี่น้องคนแรกคน s e กคนใจแล้วขอเป็นกำลังใจให้คนตาบอดคนอ่องเด้อพี่น้องตอนนี้เราก็จสิเริ่มกลาบ,บานเลยพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย